กลับเข้าสู่รายการหาเรื่องคุย World CEO ครับกับคุณ Stephen Covey นะฮะ
อ่าฮะ
7ลักษณะนิสัยที่เขาเขียนขึ้นมานะครับและจนขายดีไปทั่วโลก
อ่า
นะครับ
ครับ
มันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
รู้ไหม คุณอยากรู้ไหม
อยากรู้ดิโอ้โห
อยากรู้ผมจะอ่านให้ฟัง
เผื่อจะพัฒนาบริษัท
ผมว่าคุณผู้ชมเนี่ยได้ความรู้เยอะทีเดียวเพราะว่าผมว่านะหลักการพวกนี้จะพัฒนาคุณผู้ชมได้เกิดประสิทธิภาพสูงที่สุด
ต้องดูเลยนะเพราะว่า
เทปนี้ผมว่า
ถ้าไปซื้อบัตรนี่ หนึ่งคนนี่15,000นะ
แล้วเดี๋ยวตอนนี้คุณก็ไม่สามารถซื้อบัตรได้แล้วหรอครับ
15,000 บาทเลยนะครับ
อ๋อใช่ละไม่มีคนพูดให้ฟังแล้ว
ครับครับ
<laughs> อ่านหนังสือเอา
ถ้าเกิดว่าท่านมาพูดให้ฟังคุณต้อง
อืม
จุดธูปด้วยนะฮะ
นะฮะ
คราวนี้เราจะเริ่มเลยนะครับหัวข้อแรกที่สามารถสร้างภาวะผู้นำให้เหมาะสมแล้วก็สามารถสร้างทีม ให้อย่างมีประสิทธิภาพได้ก็คือหลักการพื้นฐานจากการสร้างอุปนิสัยที่ดี
อ่า
7 อย่างนะครับอย่างแรกก็คือ be proactive
เอา
หรือว่าจงเป็นผู้นำที่เล็งเห็นการไกลหรือว่ามีวิสัยทัศน์นั่นเองนะครับ
อืม
เช่น การมีสติไม่ใช่อยู่กับปัจจุบัน
อ่า
หรือว่าการเล็งเห็นโอกาสในการทำธุรกิจนั้นๆก่อนคนอื่นด้วยการมุ่งไปข้างหน้าเพื่อจะศึกษาข้อมูลเหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์แวดล้อม พร้อม ให้เชิงรุกอยู่เสมอ
อ๋อพร้อมในเชิงรุกอยู่เสมอ
เอาง่ายๆ คือมีวิสัยทัศน์นั่นแหละ
นั่นแหละ
อืม
นะฮะทุกคนจำเป็นที่จะต้องมีวิสัยทัศน์
ใช่
นะครับคุณมีวิสัยทัศน์ป่ะ
มี เดือนหน้าจะทำอะไรอะไรเงี้ยวางแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาว
นี
นี่เขาคิดนะครับ
่เขา
ตามหลักการแล้วนะ
อ่า
มีวิสัยทัศน์นะครับเช่นเดียวกันคนจะจำเป็นจะต้องมีวิสัยทัศน์ผู้นำจะต้องมองไปข้างหน้าอย่างที่คุณเหน่งบอก
ครับ
อือฮึ
วิสัยทัศน์แปลว่าสิ่งที่เรามองไปข้างหน้าที่เป็นลักษณะวิสัยของเรา
อ่า
อันนี้คือวิสัยทัศน์ส่วนตัว
ใช่
ถ้าวิสัยทัศน์ของบริษัทนั่นก็คือว่าสิ่งที่เรามองไปข้างหน้าแล้วต้องการให้บริษัทของเราไปถึงณจุดนั้น
อ่าอาจจะเป็นกำไร 20%อะไรอย่างนี้แล้วแต่
นะครับ
อ่า
คำว่าวิสัยทัศน์นะครับหลายคนชอบเอามารวมกับคำว่า
จะตั้ง
พันธกิจวิสัยทัศน์คืออะไร vision
Vision
อือฮึ
พันธกิจคืออะไร mission
อื
Mission ใช่
ม
วิสัยทัศน์เนี่ยคือการมองภาพกว้าง
อือฮึ
mission เนี่ยคือการกำหนด สิ่งที่เราจะทำ
อืม
คือวัตถุประสงค์ที่มันจะต้องได้ mission ว่าสมมุติว่าคุณมีวิสัยทัศน์บอกว่า คุณต้องการให้บริษัทของคุณเนี่ย โตในระดับโลก
อ่า อ่า
นั่นคือวิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์จะทำได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่แต่คุณมีวิสัยทัศน์แล้ว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นคุณต้องจำเป็นที่จะต้องมากำหนด mission หรือว่าภารกิจของคุณ
อืม
นะครับ การที่จะสร้างวิสัยทัศน์ ทำอย่างไร คุณจะเป็นวิสัยทัศน์มั่วๆได้ไหม
ไม่ได้คุณมาตั้งวิสัยทัศน์มั่วๆได้ไงผมจะตั้ง
เพราะอย่าง
ขายของ10ชิ้นภายในเวลา1ปีมันกระจอกไปอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขายของ10ชิ้นในเวลา 1ปี
อ่า อ่า
คุณใช้เวลานานไปหรือเปล่า
อ้าวมันอาจจะเป็นเพชรเม็ดโตก็ได้คุณจะรู้เหรอ
อ๋ออ๋อ
ถูกป่ะ
อ๋อบี้กันใหญ่
โอ
ถูกไหม
อ๋
้
อดีดี
ย
นั่นคือวิสัยทัศน์ผมอาจจะบอกว่าของ10ชิ้นของผมมันคือเพชรที่ยังไม่ได้เจียระไนเป็นเม็ดก้อนโตๆอยู่10เม็ด
ดีดี โอ้
นั่นแหละครับ แล้วยังไง
อืม
มันก็คือการมองไปข้างหน้าให้ได้
ถูกต้อง
อ่าฮะ
ถูกไหมวิสัยทัศน์เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จำเป็นที่จะต้องมองไปข้างหน้าจะต้องรู้จักตัวเองก่
ครับ
อ่า
อนที่จะมีวิสัยทัศน์ไปข้างหน้าได้
ก็ต้องรู้จักตัวเองก่อนอันดับแรก
นะครับ
อือฮึ
ผมมีวิธีการทำให้คุณมีวิสัยทัศน์กันง่ายๆเอาไหม
ยังไงครับ
ใส่แว่น
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
อันนั้นมองชัด
ยังไงครับ
อ๋อ
ไม่ใช่วิสัยทัศน์
อ๋อโอเค
คุณรู้จักคำว่า SWOT ไหม SWOT analysis SWOT analysis เนี่ยคือใช่
จุดแข็ง
SWOT analysis เนี่ยส่วนใหญ่นักบริหารเขาใช้กัน
อืม
ครับ
ก็คือ
อืม
strength
อ่าฮะ
อ่า
weak
อ่า
อือฮึ
นะครับ opportunity แล้วก็ threat strength ก็คือจุดแข็ง
ครับ
อือฮึ
จำเป็นที่จะต้องรู้จุดแข็งของตัวเราก่อน
ผมรู้
ไม่ใช่แล้วผมว่าไม่ใช่แล้วที่คุณรู้เนี่ย
นั่นแหละจุดแข็งของแต่ละบริษัทอย่างบริษัทเราเนี่ยเป็น
ทำไม ถูก
ผลิตของได้รวดเร็วนี่เป็นจุดแข็งอะไรอย่างนี้โอ
อ่า
ใช่
เคไป
ผลิตเวลาผลิต
ไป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 ต่อ
ใช่ใช่
ผลิต
ไปต่อไปต่อ
<laughs> ผลิตให้ได้ภายในเวลาจำกัด
คุณนี่
อ่า
อ่าอ่า
คุณไปบอกคุณผู้ชมว่าคุณคอแข็งออกไปอย่างนี้มันไม่ดีนะครับเดี๋ยว
โอ้ขอบคุณ
อ่าต่อครับ
คุณรู้จุดแข็งแล้ว
W
อืม
คุณมีจุดแข็งป่ะ
มีครับ
มีนะ
นี่แหละผมว่าขาเขาเนี่ยแหละจุดแข็งเนี่ยแหละ
อ๋อเหรอ
ขาผมเริ่มแข็งแล้ว
อ๋อเหรอ
อ่ะ
อ่ะนะฮะก็คือจุดแข็งก็คือดูจุดแข็งก่อน
ครับ
นะครับดูจุดอ่อนของตัวเอง
อ่า
weak นะครับดูจุดอ่อนของตัวเองว่าตัวเองมีจุดอ่อนอะไรอย่างไรนะครับเพื่อที่จะทำให้วิสัยทัศน์ของเราไม่เพ้อฝันเกินไป
อ่า อือฮึ
อืม
อืม
อันนี้คืออยู่กับตัวของเราเองจากนั้นเราต้องมาดูอะไรครับ
อืม
โอ
โอกาส
อืม
ถูกต้อง O คือโอกาสนะฮะ
อืม
ดูว่าโอกาสข้างหน้ามันมีอะไรอย่างไรบ้างนะครับเช่นจะมี
อืม
AEC
อ่า
อ่ากำลังจะมา
นั่นคือโอกาสใช่ไหมฮะบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะเป็นอุปสรรคหรือเปล่า
อ่าฮะ
ถูกต้องครับมันก็เป็นอุปสรรคด้วยเพียงแต่ว่าเราจะมองอะไรที่
แล้วแต่ธุรกิจนะ
อืม
มันเป็นโอกาสมองอะไรที่มันเป็นอุปสรรค
ครับ
ขึ้นมานั่นเองแหละฮะ ซึ่งหลังจากที่เรา มองแล้วเราก็เอา จุดแข็งหรือจุดอ่อนของเรามาผสมกับ ตัว อุปสรรคและก็โอกาส
อือฮึ
แล้วดูซิว่าเราจะพัฒนาไปในทางไหนเราจะตั้งวิสัยทัศน์หรือเราตั้ง vision ไปทางไหน
อืม
นี่แหละฮะก็คือวิธีการง่ายๆในการสร้างวิสัยทัศน์
ครับ
ซึ่งผู้นำองค์กรจำเป็นที่ต้องมีคุณลองคิดดูสิเราลองคิดกลับกันไหม
อืม
ถ้าผู้นำองค์กรไม่มีวิสัยทัศน์จะเกิดอะไรขึ้นกับองค์กร
ก็คนที่อยู่ในวงการก็อาจจะไม่รู้ว่า เราจะก้าวไปทางไหนจะมีความเจริญจะมีอะไรต่อไปเนี่ยอาจจะไม่มีกำลังใจในการทำงาน
อืม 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 เห็นไหม บริษัทของคุณเนี่ยจะทำอยู่กับที่อยู่กับที่อยู่กับที่อยู่เหมือนเดิม
อืม
เข้าไปตรงไหนก็อยู่เหมือนเดิมก็ไม่มีวิสัยทัศน์นี่ไม่มีการมองไปข้างหน้าอยู่เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิม
อืม
ผลิตย่ำอยู่ที่เดิม
ขอโทษครับเวลาคุณย่ำอยู่ที่เดิมหมายความว่าคุณเก่งแล้วเหรอครับไม่ใช่ครับ โลกมันพัฒนาขึ้นไปครับการย่ำอยู่ที่เดิมมันคือการ
อืม ถอยหลังอ่ะ
ถูกต้อง
อืม
นั่นแหละฮะจำเป็นที่จะต้องมีวิสัยทัศน์และนี่ก็คืออุปลักษณะนิสัยข้อแรกที่จะ
ข้อแรก
อืม
ทำให้คุณ สามารถที่จะอยู่โลกนี้เนี่ยได้อย่างสบายท่ามกลางการแข่งขันที่มันมีสูงอยู่ทุกวันนี้นะครับนั่นก็คือ
ครับ
habit of vision นะฮะหรือว่า
ครับ
be proactive
ครับ
อืม
นั่นเองมองไปข้างหน้า proactive
นี่ถ้ายกตัวอย่างอย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือโกดักนะ เพราะว่าไม่มีวิสัยทัศน์ไงบริษัทเลย
ยังไงครับ
นี่เขามองว่าโกดักล้มละลาย
อืม ใช่เขาผลิต
โกดักพ่ายแพ้ต่ออะไร
กล้องดิจิตอลไงโกดักก็ทำเป็นนะแต่โกดักบอกว่าเฮ้ยเรากำไรฟิล์มเยอะอยู่แล้วเนี่ยเราไม่ทำดีกว่าเราจะขายฟิล์มอยู่ตลอดเพราะว่ากำไรมันมากประมาณ80กว่า
ใช่
vision ผิด
โกดักเมื่อก่อนนี้นะผมจะบอกให้รู้เลยนะว่าขายฟิล์มนี่เป็นเบอร์หนึ่งนะ
ใช่
อืมใช่
อืมใช่
ขายฟิล์มนี่ฟูจินี่สู้ไม่ได้นะครับวันนี้โกดักล้มครับแต่ฟูจิยังไม่ล้มเพราะว่าฟูจิยังมีกล้องอยู่แต่โกดักไปพึ่งฟิล์มไปพึ่งน้ำยาฟิล์ม
กำไรเยอะมาก ใช่ ยังอยู่ อ่า อืม ใช
มาก่เกินไป
อืม
สงสารเขาเหมือนกันนี่คือจุดจบของเขา
อืม โอเค
อืม
อ่า
ไปข้อ2นะ
อืม
อ่าฮะ
ข้อ2นะครับ begin with the end in mind ก็คือจงเป็นผู้นำที่เริ่มต้นด้วยเป้าหมายในบั้นปลายไว้ในใจก็คือทำอะไรอย่างมีเป้าหมายที่ชัดเจนเสมอนั่นแหละถ้าเป็นคำไทย
อืม อ่า
เป้าหมายที่ชัดเจนคือคุณต้องเคลียร์
ไหล มันแปลกๆไหมมันแปลกๆไหมปกติเวลาคุณนับหนึ่ง
อืม
คุณก็เริ่มจากหนึ่งนับสองนับสามนับสี่นับห้าไปถึง10ถึงร้อยถึงพันถึงแสนแล้วแต่คุณ
ครับ
อือฮึ
แต่ Covey บอกว่าในการทำธุรกิจ คุณอย่ามานับหนึ่ง
อืม
คุณอย่ามานับสอง คุณต้องการเป้าหมายคุณที่เท่าไหร่ก่อนดีกว่า
อืม
อ๋อคิดไว้ก่อนเลยนะว่าจะใหญ่ขนาดไหน
ถูกป่ะเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะตราบใดที่เรานับ1นับ2นับ3นับ4เนี่ย เวลาคุณนับไปเนี่ยคุณจะเจอ 1.1 คุณจะเจอ
อ่า
1.2 คุณจะเจอ 1.3 มันไปได้ยากเดี๋ยวกว่าจะย้ายกลับมา2เนี่ยมันไปได้ยาก
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเวลาคนที่มอง นับ1ปุ๊บนะอ่ะสมมติง่ายๆเอาตัวอย่างง่ายๆเช่นนักศึกษาจบใหม่เลย
อือฮึ
จบใหม่เลย สิ่งแรกที่นักศึกษาคิดคืออะไร
หางานทำ
อืม
ถูกป่ะ
แต่ไม่ได้บอกว่าอยากได้งานอะไรนะ
หางานทำแต่ไม่ได้บอกว่าอยากได้งานอะไร
อือฮึ
เอ๊ะทำไมคุณถามผมล่ะ
ยังไม่ต้องหาโอ้ยไม่ทันแล้วพี่อะไม่ต้องหาแล้ว
คุณอะระดับอาจารย์
อ๋อ
คุณหน้าอย่างคุณจะเป็นนักศึกษา
ผมก็นึกว่าคุณถามผมจะ
โอ้ย
เออ
ถามทำไม
ทำได้อย่างเดียวอะ
อ่า
เลี้ยงนักศึกษา
โอ้ยตายละบ้านเขาไฟไหม้หมดไม่เอา
คุณเผาบ้าน
เอาละ
โอ้
ผมที่ผมก็แย่เลยครับ
โอ้โห
อ่ะถูกป่ะเวลานักศึกษาจบใหม่ขออย่างเดียวฉันหางาน
เออ
ให้ได้งานทำครับ
ทำให้ได้
ไม่ได้มีเป้าหมายว่าอยากจะทำอะไร
แล้ว คุณไปสมัคร สมมติคุณจบ นิเทศศาสตร์มาแล้วกัน
ครับ
อ่าฮะ
จริงๆแล้วเนี่ย เราไม่ได้เขาคนนี้ไม่กำหนดความฝันนะ
อ่าฮะ
ก็ไปสมัคร
อืม
ได้เป็นคนขับรถเข้าไป
เป็นเซลล์ เออเพื่อนผมไปเป็นเซลล์จบนิเทศไปเป็นเซลล์
เป็นคนขับรถเข้าไป เป็นผู้ช่วยช่างภาพคนขับรถเข้าไปอยากได้เงิน
ขายประกันก็มี
เออ
อยากได้เงินอยากได้เงิน ขอโทษครับ ชีวิตคุณก็โตในสายการขับรถไปเรื่อยๆ
อืม
ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณมองเป้าหมายข้างหน้าคุณจบมาใหม่ ผมบอกว่าผมอยากจะเป็นอย่างพี่อ๋อ
เป็น
ผมอยากจะเป็นผู้อำนวยการสถานี
ยังไง อ๋ออืม
สมมุติผมอยากจะเป็นผู้อำนวยการสถานีผมต้องไปที่ไหนครับ
อ่าฮะ อ้าวไปที่ไหนเราก็ไปที่
เข้าสถานี
สถานีตาม3579ก็ได้ฟรีทีวีก็ได้
สมมุติว่าประกันมาเรียกผมผมไปไหมครับ
ก็ลองดู
ไปด้วย
มีจ็อบก็ดี
มีเจ้าก็ดีไม่ใช่
เออ เดี๋ยวก่อนจะไปถึงฝันขอกินข้าวก่อนนะ
ไม่ใช่
อ๋อ
เพราะว่าคุณกำหนดร้อยแล้วไง
อ่าใช่ใช่
อืมอ่าอ่า
ถูกป่ะพอคุณกำหนดปุ๊บเนี่ยเส้นทางที่จะเดินของคุณเนี่ย
มันชัด
มันจะตรงไปในเส้นทางนั้น
อืม
อ่า
เพราะคุณมีเป้าหมายแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเป้าหมายคุณบอกว่าแล้วแต่ดวง
อืม
อือฮึ
ถูกป่ะ เหมือนกันคนไทยเป็นบ่อย คนไทยเป็นบ่อยเรื่องของซื้อหวย <laughs> ซื้อหวย
อ่าอ่า
การซื้อหวยแสดงว่าเขาต้องการอะไรครับ
ต้องการถูกไง
ต้องการรวย
อืม
คนเราต้องการรวย
ครับ
อ่า
แต่ทีนี้เนี่ยเขาซื้อหวย
อืม
หมายความว่าคุณมาเส้นทางที่ รองรับแต่โชครอแต่โชค
อ่า
คุณไม่ได้กำหนดเป้าหมายว่าคุณต้องการรวยแล้วคุณเดินหน้าไปในเส้นทางที่มันทำคุณต้องการรวยผมจะบอกให้การรวยมีอยู่
อืม
3-4 อย่างเรื่องโชคเป็นเรื่องสุดท้าย อสังหาริมทรัพย์การทำธุรกิจด้วยตัวเองรวมไปถึงตลาดทุนอันนี้คือการรวยรวยแบบรวยเร็ว
อืม
สามทาง
3 ทางเพราะฉะนั้นใครต้องการรวยเดินไปในเส้นทางนี้
อสังหาริมทรัพย์ อย่างที่สอง
นักลงทุน นักลงทุนก็คือลงทุนหุ้นลงทุนอะไรเนี่ยแหละ
ลงทุน
อ่านักศึกษาเปิดกิจการ
ประกันนู่นนั่นนี่
นะครับอันที่3ก็คือทำกิจการด้วยตัวเอง
กองทุน อันที่สาม ทำกิจการด้วยของตัวเอง
อ่า
ใช่ครับคุณ
อันดับสี่
โชค
เสี่ยงเผื่อฟลุก
ใช่อันนั้นคุณต้องไปหาหมอริวจิตสัมผัสบ้าง
ทำไมครับ
ทำไมดิฉันไม่ถูกเลยซื้อหวยตั้งหลายครั้ง
อันนั้นไง
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ยังกล้านะ
ประมาณนั้นแล้วหมอริวก็จะบอกว่า คุณ ทำแท้งมาหรือไม่
ไม่ใช่แล้วผมว่าอะไรกัน
โอ้ย น้ำผมไม่ไหล
<laughs> ไม่ใช่เป็นคนทำแท้ง
อ๋อ
ไม่ใช่เป็นคนทำแท้งน้
อ๋อ
เออ
ำอ่ะนี่คือลักษณะที่สอง
อืม
อ่ะ
ลักษณะที่สอง
นะก็คือเอาง่ายๆ
จะฟ้องอ่ะ
ครับ
กำหนดเป้าหมายของเราให้ชัดเจนแล้วเราจะเดินตามเส้นทางที่มันถูกต้องนั่นเองนะครับ
อ่า อ่าฮะ
ครับ
อ่าไปต่อข้อที่สามเลย
เอาไปข้อสาม
อ่ะข้อที่สามข้อที่สามนะครับ put first thing first เอาใหม่
อืม
put first thing first ก็คือ
อ่า
อืม
จงรู้จักจัดลำดับความสำคัญ กล่าวง่ายๆก็คือรู้จักบริหารเวลานั่นแหละ
อืม
อ่าฮะ
คือจัดสรรเวลาให้กับสิ่งที่สำคัญแล้วก็ทำสิ่งที่สำคัญก่อนเสมอซึ่งการสำรวจวิจัยพบว่าผู้บริหารเนี่ยส่วนมากมักจะยุ่งกับงานที่เร่งด่วนแต่ไม่
อืม
อ่า
สำคัญ
ใช
อันนี้เรื่องจริงอันนี้
่
อ่า
เรื่องจริงหลายคนเนี่ยมักจะยุ่งกับงานที่เร่งด่วนแต่ไม่สำคัญ
ใช่ใช่
อ่า
เช่นนะฮะ ผู้บริหาร มีการเตะบอล
อือฮึ
มีแมตช์เตะบอล
อ่า
อ๋อ
19 นาฬิกา
ครับ
อ่า5 โมงเย็น
นะครับ
อ๋อทุ่ม
5 โมงเย็น5 โมงเย็น5 โมงเย็น
อ่า
ผู้บริหารท่านนี้ก็จะทำงานเสร็จ
อืม
อือฮึ
ปุ๊บพอใกล้ๆใกล้ๆ1 ทุ่ม
อืม
อือฮึ
นะใกล้ๆ1 ทุ่มเขาจะรีบทำมามากปั๊บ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 ทำเลยนะทำเร็วมากเพื่อที่จะไป
อืม
เตะบอล
เตะบอล
อือฮึ
แต่เขาลืมไปว่า อุ้ย แนวทางการบริหารองค์กรเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องหาอะไรเพิ่มเติมขึ้นมา
อืม
เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการหลายคนมักจะให้ความสำคัญกับความเร่งรีบมากกว่าอย่างเช่นเวลาคุณอ๋อก่อนจะเข้ารายการเงี้ย คุณอ๋อก็จะต้องให้ความสำคัญกับการที่จะต้อง เร่งรีบ
อือฮึ
ในการอ่านบท นะฮะอันนี้อาจจะไม่ใช่คุณอ๋อ คุณแสบนี่แหละ
พูดแล้วก็เข้าตัวผมจะดูอยู่ว่าจะไปยังไงอ่ะยังไงครับต่อครับ
เออ ต้องอายไหมไม่ต้องอายโอเคโอเค
อายนิดหน่อยถูก เฉลิมชัยก็จะรีบอ่านบท
อ่า
ครับ
โดยลืมไปว่าจริงๆแล้วเนี่ย เวลาที่เหลือเวลาที่ผมมีเยอะแยะเนี่ยผมสามารถที่จะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการบริหารอื่นๆ
อืม
ครับ
อ่า
ได้การหาความรู้การดูวิเคราะห์ทางเทคนิคการดูข่าวต่างประเทศเพราะ
อืม
อ่า
อืม
ว่าผมจะอยู่ในช่วงของคอนเทนต์เพราะฉะนั้นผมก็ต้องดูหลักพวกนี้นะฮะแต่
อ่าฮะ อ่า
ครับ
ทีนี้ผมก็มาเร่งทำตรงนี้เสียก่อนนะครับ
อืม
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Covey เนี่ยเขามีแนวคิดเรื่องของการบริหารเวลาไว้ด้วย
อืมใช่ใช่
เขา สรุปไว้ว่าการบริหารเวลาตอนนี้มันมีสี่ยุคสี่ยุค
อืม
สี่ยก
ยุคแรกเนี่ยเป็นการบริหารเวลาที่ใช้การจดเอาใช้โน้ตจดว่าแต่ละวันเนี่ยทำอะไร
อืม
อืม
มันก็เลยจะมีข้อดีคือการบริหารเวลาเนี่ยสามารถยืดหยุ่นได้เพราะว่า
อืม
ไม่ได้กำหนดเนี่ยว่าวันนี้ทำอย่างเช่นเข้ารายการกี่โมงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จะทำอะไรเวลาไหนก็คือมันสามารถสลับได้แต่ข้อเสียของมันคือการบริหารเวลาเนี่ย
อืม
ไม่สามารถรักษาข้อตกลงที่ทำไว้ได้เพราะบางทีผมนัดกับพี่ไว้5 โมงเฮ้ยแต่เฮ้ย
อืม อืม
พอดีติดธุระนู่นนี่นั่นไม่ได้ fix ว่าจะทำอะไร
อืม อืม
วันนี้เวลานี้อะไรยังไง
อ๋อ
ส่วนใหญ่เป็นการบริหารแบบเตือนความจำ
อ่า
อ่า
เอา
ก็เตือน
ใช่
ง่ายๆก็คือว่าจดในสมุดโน้ตอย่างเดียวคือการ
ความจำเรานั่นแหละ กันลืม
อ่า
ลืม
วันนี้ต้องทำนี่ทำนี่
ไม่ได้คิดอะไรมากมายทำนี่ทำนู่นทำนั่นมากมายแต่ขอโทษครับก็จดไว้ไงครับทีนี้
ไม่ได้เรียงลำดับไว้
กระดาษหาย
พอมีอะไรเพิ่มเติม
ไม่หายไม่หาย
<laughs> อันนั้นสับเพร่ามาก <laughs> พอมีอะไรเพิ่มเติมเขาก็เข้ามา
อ่า
อืม
จดพอมีอะไรเพิ่มเติมเขาก็เข้ามาจดเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรครับบริหารเวลาไม่ได้
อ่าฮะ
ใช่
อ่า
ทำข้อตกลงไม่ได้นี่คือการบริหารในยุคที่หนึ่งที่ ระดับเบเบ
อืม
basic basic มากๆนะครับแล้วก็เขาก็เลยบอกว่านี่คือการบริหารที่ ใช้ไม่ค่อยได้เรื่องในส่วนของการบริหารเวลายุคที่หนึ่งเ
อ่า อ่าฮะ
ครับ
พราะฉะนั้นมันก็เข้าไปสู่ยุคที่สองที่มีการพัฒนามา
ยุคที่สอง
อ่าฮะ
ยุคที่สองเขาจะเน้นเรื่องการวางแผนแล้วก็การเตรียมความพร้อม
อืม
อือฮึ
อันเนี้ยก็จะเริ่มจะมีเขาเรียกอะไรเครื่องมือในการใช้ก็คือเริ่มมีปฏิทินละ
อืม
อ่า
เขียนใส่ในปฏิทินหรือว่า
อืม
สมุดนัดหมายอ่า
สมุดนัดหมายนิดนึง
อืม
เพื่อบันทึกข้อผูกพันหรือว่ากำหนดเวลาที่แน่นอนอย่างเช่นผมนัดคุณไว้ตอน5 โมงเย็นเพื่อไปคุยประเด็นเรื่องผังรายการอย่างเงี้ย
อืม อืม
mark ไว้ปุ๊บ
อืม
อีก2วันนัดคุยกับลูกค้าเรื่องสปอนเซอร์นู่นนั่นนี่ผมก็ mark วันและเวลาไว้เนี่ยก็คือการวางแผนที่มีการเตรียมพร้อมก่อนล่วงหน้า
อืม
อ่าฮะ
อืมนะฮะแต่มันพลาด
นั่นเอง
มันมีข้ออะไรสักอย่างหนึ่งที่มันพลาด
อ่าฮะ
นั่นก็คือ
ใน ข้อเสียของมันคือการบริหารเวลาจะมี ไม่มีการให้ความสำคัญมีการให้ความสำคัญต่อแผนกำหนดการมากกว่าบุคคล
อื
อืม
อ่ะจริงถูกต้องเขาจะเน้นในสิ่งที่เขาต้องการมากกว่านะฮะเพื่อที่จะมันเหมือนมีเป้าอะแล้วเราเดินไปตามเป้าปัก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 ชีวิตเราจะอยู่ในแผนกำหนดการ
อ่า อ่าอย่างเช่นผมนัดสมมุติว่าผมนัดผู้บริหารท่านหนึ่งไว้แต่พี่แสบนัดผมก่อน
นะครับ อืม อืม
พี่แสบก็จะได้คิวผมก่อนเพราะว่าเราไม่ได้เรียงลำดับความสำคัญไงอาจจะได้คุยกับพี่แสบแต่ไม่ได้คุย
อืม
พลาดโอกาส
กับผู้อ่าอด
คุยกับคุณอาจจะได้50 บาทคุย
อ่า
โอ้ย
กับเขาอาจจะได้ 50 ล้าน
ไม่ได้ 50 ด้วยเขาเสียตังค์ด้วย
อย่างเงี้ยคือ
อ่า
เออ
แยกความสำคัญไม่ถูกไงทั้งที่จองเวลาใช่ไหม
อ่า
อืม
อ่า
ก็ได้แค่50 บาทแทนที่จะได้50
อืม
ล้าน
เพราะ
ความ
อืม
ฉะนั้นเนี่ย
สำคัญ
โอ้ย
นี่คือการบริหารยุคที่2ซึ่งมันก็มีจุดด้อยอยู่
มันถึงต่างกัน
อ่า
ใช่
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนเดี๋ยวกลับมาดูฮะว่าการบริหารเวลายุคที่3เป็นอย่างไรและยุคที่4เป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ
ครับ ครับ